ทำไมไม่อยากแต่งงาน
แล้วทำไมถึงต้องแต่งงานด้วยอ่ะ
ทำไมไม่อยากแต่งงาน
แล้วทำไมกูต้องแต่งงานด้วยวะ
เวลาทำงานกลับมาเหนื่อยๆ ไม่อยากมีคนที่คอยเปิดไฟแล้วรออยู่ในบ้านเหรอวะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะปกติกูก็ไม่ได้ปิดไฟอยู่แล้ว
แล้วมึงอะ ไม่อยากมีใครที่มาร่วมสร้างครอบครัวด้วยกันเหรอวะ
อยาก
เชี่ยเบนซ์ ไหนว่าจะสดไปด้วยกันไง
ก็กูแก่แล้วไงวะกูถึงอยากมีแฟนอะ
แต่กูยังไม่แก่กูไม่เอา
มึงจะแต่งไม่แต่งก็เรื่องของมึง ส่วนมึงไอ้เบนซ์มากับกูเดี๋ยวสาวๆเขารอนานไป ยังใช้งานได้ไหม
ใช่ได้
เฮ้ยเบนซ์ มึงลืมคำสัญญาของเราสองคนแล้วเหรอวะ เบนซ์
นี่เบนซ์นะครับนี่น้องซีนนะก่อนหน้านี้คุณสองคนเจอกันแล้วรอบนึงแต่ด้วยความที่เข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็เลยจบไม่ค่อยสวยงั้น รอบนี้ เริ่มต้นกันใหม่นะครับอ่ะเชิญ
เออ คุณทานผักไหมคะ
ไม่ทานครับ
แล้ว คุณดื่มเปล่า
ไม่ดื่มครับ
ฉันว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ
เอ้า ทำไมล่ะครับ
คุณก็ลองคิดดูสิ ผักเขาก็ไม่ทานเขาก็ไม่ดื่มแสดงว่าต้องเป็นคนที่ทานยากมากแน่ๆเลยส่วนตัวฉันเนี่ยผักก็ชอบกินก็ชอบดื่มถ้าคบกันอ่ะอุ้ยมีหวังทะเลาะกันบ่อยแน่นอน
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับปกติมันก็ดื่มบ้างนะใช่ไหม
ใช่
เออ ฉันเกิดปีวอกคุณเกิดปีอะไร
ผมเกิดปีมะโรง
ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เอ้าทำไมอะครับ
ก็เขาบอกว่าปีวอกกับปีมะโรงมันชงกัน
ฮะ
ฮะ ชงกัน
อ๋อมันชง
แปลว่าอย่างครับชงกัน
มันไม่เข้ากัน
เออ คุณป๊อปคะแล้วคุณป๊อปเกิดปีอะไรเหรอคะ
อ๋อ ปีมะเมียครับ
แล้วคุณป๊อปทานผักไหมคะ
ไม่ทานครับ
แล้วดื่มหรือเปล่า
นิดหน่อยครับ
งั้นก็
เฮ้ยผมว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันนะครับไม่เหมาะไม่เหมาะ
ฉันหมายถึงคุณสองคนต่างหาก
ฮะ
อุ้ยดูดีเห็นไหมเหมาะสมกันจะตายทั้งเรื่องการกินก็เหมือนกันแถมไม่พอนะคนนึงเกิดปีมะโรงอีกคนนึงเกิดปีมะเมียเขาบอกว่าสองนักษัตรเนี่ยเหมาะสมกันสุดๆเลยค่ะ เออ ฉันเกิดปีวอกคุณเกิดปีอะไรอ่ะ
ปีมะสง อะไรวะปีอะไรวะ
มาส่งนี่มาลง
ลง
โอ้โหแค่ก็จะ
โอ้ ไม่เกิดประโยคอะไรเลย